มาครับต่อ EP ที่2ครับของช่างน้อยครับผม ที่ว่าที่แก้ตู้นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สุขคนครับ มาเบิ่งคลิป ช่างน้อยครับกำลังรื้อ ตัวนี้ครับ ตู้นวดครับ ลูกตีตู้นวดครับถอดลงมาแล้วครับพี่น้อง เนี่ย ก็รื้อออกมาหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ นี่ครับ
กูบ่ได้แม่ กูเรียนผมว่า เอ้า
นี่ครับพี่น้อง
อีสิเหรอ แต่เข็มไม่
อันนี้รื้อ
เรียนศูนย์วันเรียนเศร้านะ คือไม่
ออกมาว่ามันเฮ็ดให้มันพังเลยครับ เฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างในครับ นี่ครับตะแกรงล่างของช่างน้อยครับพี่น้อง
คันไหนคันเขียว
เบิ่งครับ
มึงเป็นคนถือแล้ว
ไหนเนี่ย โอ้รถตัวเนาะ
กระบะมันเหลืออะไรยังเลี้ยงปากเลย
นี่ครับที่ผมมาจาก EP แรกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเขาเอิ่นขนมกันเขาครับ ตัวนี้มันจะมีมาแค่นี้ครับมาเดิมๆครับไม่มาแค่นี้ อันนี้ผมมาเสริมครับ นี่ครับ ผมเสริมสองฝั่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมเซตมาอยู่ครับมันอยากต่ำอยู่ครับเดี๋ยวเซตใหม่ครับ นี่ครับ อันที่เห็นเสียมมองงามนะครับคือผมเสริมใหม่ครับ คือกันเขาครับ กันเขาออกจากลำปองฟางครับ ตัวนี้ตะแกรงผมมันกระบางแล้วครับ น้อง นี่ครับตะแกรง
ฮักงาฮัก
บางแล้ว
นี่จอดนี่ นี่ ที่เป็นยังไง ไปเข้าไหม เบิ้งมันเหนียวมากเลย
นี่ครับ
เนี่ย
ก็เป็นสินะครับของทางน้อยโล่งๆจังหน่อย
ยังเราไปคนไม่ยินดีนั่น
ครับ พี่น้องครับก็พอดีกระลือลงมาแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง คือตะแกรงมันครับ มันก็จะกิ้วครับพี่น้อง เราก็เอา ดิ้วมันออกครับนี่ครับ ครับดิ้ว ถูกฟาดครับผมมา ครับ ถ้าติดตามเบิ่งครับว่าผมสิเฮ็ดเป็น ไปไล่ใดครับ ผมว่าสิเฮ็ด ในใจจริงผมว่าสิเฮ็ดขวงคือคูโบต้านี่ครับ ผมสิ เอา ขันมาลายนี้ครับแต่ว่าสิเอาเลี้ยวมาลายนี้ครับเลี้ยวมาลายนี้ครับลายนอน มาสิครับ แต่สิเฮ็ดขันตัวนี้ได้หลายครับเดี๋ยวลองมึงครับพี่น้องว่ามันจะเป็นลักษณะใดครับลองเบิ่ง เดี๋ยวผม เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับพี่น้อง เบิ่งว่าสิเป็นลายใด มาครับพี่น้องมาเบิ่งต่อครับว่าผมสิเฮ็ด ตะแกรงลายลักษณะแนวใด ว่ามันจะเป็นให้รูปแบบใดครับผมสิเฮ็ดตะแกรง ผมสิทักอีกลายไหมครับ ผมสิเฮ็ดลายเป็นลายคูตาครับ ผมสิเฮ็ดดูกให้มันตีเข้า ผมคิดว่ามันอาจจะตีเข้าดีกว่าเก่าครับเพราะว่า ดูกมันสิหลายกว่าเก่าครับเดี๋ยวผมสิเอาประกบให้เบิ่งครับว่าเป็นลักษณะแนวใด นี่ครับพี่น้อง ผมสิเจาะรูครับ ผมสิใส่อยู่ประมาณจัก น่าจะ4 มิลครับ ผมสิเจาะ5 มิลครับผมเช็ด ผมเจาะเป็นหูครับ ผมจะล่างเป็นหูครับ เพื่อว่าผมสิได้เอา เลสร้อยนี้ได้ครับเอา มันจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง ผมเฮ็ดแบบนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ น้อง ขั้นแรกเขาต้องมากก่อนครับเจาะหูเรามากไว้มากไว้ครับ ผ่านนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เข้าตัวนี้ผมเป็นยังคือบอกออกครับเพราะว่าผมยัน มันหนีศูนย์ครับผมก็เลยใส่ไปซะก่อน ตัวนี้ก็ต้องเอาออกครับ พอออกปุ๊บ ผมสิปาดครับปาดหินเลยครับปาดหินเลย ปาด แล้วผมเสียตะแกรงพี่น้องครับผมเสียตะแกรง2ท่อนครับ นี่ครับอันนี้ท่อนหนึ่งครับมาจากนี่ท่อนหนึ่งครับเป็นหยังคือเฮ็ด2ท่อน เดี๋ยว FC ถามว่าเป็นหยังคือเฮ็ด2ท่อน ผมเห็นว่า ถ้ามันเบิดเนาะ มันสิได้เปลี่ยนได้ครับถ้าสมมุติว่าข้างหน้ามันเบิดครับ มันเบิดเฮาก็จับข้างหน้านี่เปลี่ยนเลย สอดลงมาคือคูโบตาผมคิดว่ามันน่าจะได้ครับ เฮ็ดคือคูโบตาผมสิพยายามแปลงมันได้คือคูโบตาครับ2ท่อน อันนี้ท่อนหน้าครับท่อนทางเขาสิมาข้างนี้ครับผมว่า สันตัวนี้กับตัวนี้ ผมคิดว่ามันสิเข้ามา ถ้าเป็นคูโบตามันตัวนี้มันสิฟาดก่อนครับ นี่ก็สันตัวนี้ครับ ผมคิดว่ามันจะฟาดดีกว่า จะฟาดดีกว่าไล่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ จะฟาดดีก็ไล่นี่เพราะว่าเขาว่าปุ๊บมันก็จะฟาดนี่มันมีตะเข็บ มันมีสันอยู่นี่มันสีอยู่ประมาณจักน่าจะ12ครับ ผมคาดว่า ผมคิดนะครับผมคาดว่ามันจะตีเขาดีแล้วก็เขาก็สิสะอาดแล้วก็เขาก็สิบ่ออก ถ่ายครับเบิ่งวิธีผมเฮ็ดนะครับพี่น้องมาผมสิจอน็อตจังใดวัดจังใดผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ตัวนี้ เขาก็ได้แบบแล้วเนาะเขาตัดได้แบบแล้ว อันนี้แม่แบบเขาครับ เขาก็มาวัดมันครับนี่นะครับ พอดีกันครับเขาตัดแล้วพอดีกันครับ ลักษณะพอดีกันเนาะ เขาก็จับ เทียบลงครับข้างล่างครับเพื่อเขาสิได้มาครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นครับ ครับ นี่ครับแม่แบบเขาเดี๋ยวผม ผสมมาตรงมาได้ครับ พี่น้องแต่ถ้าได้แม่แบบแล้วก็ จิ้มเลยครับพี่น้อง จิ้มตามมาเลยครับ มันจะตรงกันพอดีเลยครับมันจะ อยู่ไล่เดียวกัน จิ้มไปเลย จิ้มตามห้องเจาะรูมาครับ ครับพอเขาเจาะจิ้มแล้วเรียบร้อยแล้ว มานี่ นี่ครับพี่น้องมันเป็นรูสิครับ รูตามห้อยเขามากเลยครับ มานี่การเจาะเนาะถ้าเขาบอ นำศูนย์ ดอกสวรรค์เขาจะเปครับ ลืมบอกไปครับพี่น้อง เหล็กตัวนี้ต้อง4-5 มิลนะครับ ความหนา 4-5 มิล เพราะว่าเหล็กต้องหนาไปก่อนครับถ้าบาง มันจะผิดครับเขาต้องหนาก่อนเบิ้งผมสินำลองให้พี่น้องเบิ้ง ท่านผู้ชมเบิ้งว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวนี้ครับ อันนี้คือดอกตอก ดอกสวรรค์ตอกครับดอกตอกของไอ้ สกุไลเฮานี่แหละครับมันหักแล้ว เขาก็ว่าเหลาครับเหลาคมแหลมๆครับพี่น้อง แต่เขาเพื่อตอกน้ำสูงครับมากครับตำนี่ครับ มากเลยครับ เวลาเขาไปเจาะมันจะได้ตรงครับพี่น้อง นี่ครับ ทำไปเลย เขาก็ตอกไปเรื่อยครับบ่ต้องฟ้าวครับใจเย็น ฟ้าว ค่อยเฮ็ดครับ ตัวนี้คือตอกเสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วมันจะเป็นร่องครับ มันจะเป็นรูครับ มันจะเป็นรูแนมเห็นเลยครับพี่น้อง บาดนี้ครับ การเจาะทำมีรูแล้วมันได้นำร่องแล้วครับ ดอกสว่านเฮามันจะลงตามรูเฮาตีมาครับพี่น้อง ไปเบิ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งการเจาะสว่านแทก เจาะมันสิแม่นคือผมว่าบ่ครับ ไปครับพี่น้อง ผมมีตัวอย่างอยู่สามอันครับ ผมตีไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูครับ มาครับ บาดนี้ นี่ครับ ที่เขาเจาะนำร่องมาแล้ว นี่ครับ นำร่องมาแล้วนะครับ น้องแล้วว่าสว่านเฮาสิเป๊ะบ่ครับ ใจเย็นครับ เพราะว่า นี่ครับ นี่ครับ เจาะได้ เขาตอกนำร่องแล้วสิได้ฮูเป๊ะเลยครับ พอกันบ่ได้ บ่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เจาะแป๊บเดียวครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับ ลักษณะแนวนี้นะครับ นี่ครับ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายครับ EP นี้ผมก็มาเจาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เจาะรูครับ เพื่อสิได้ร้อยไอ้เขาเอิ้นสแตนเลสครับ สแตนเลสกลม สแตนเลสนี่สิอยู่ 4 มิลครับ แต่ว่ารูนี่ 5 มิลครับ มันต้องเผื่อมิลหนึ่งครับพี่น้อง เอาไว้เจอกัน EP หน้าครับ EP หน้าผมสิเฮ็ดใส่ เขาเอิ้นร้อยตัวนี้ครับ ร้อยแล้วก็เอาเข้าตะแกรงครับ ให้พี่น้องเบิ่ง EP นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ EP นี้เอาไว้เจอกันอีก EP ต่อไปครับพี่น้อง EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมของผม ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ